ดีค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ประเภทบอนสีนะคะ ที่เราซื้อมา เขาจะมีการขยายพันธุ์หลายแบบมาก แต่ทีนี้ว่า เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆแกนๆ ตรงนี้นี่คือการขยายพันธุ์ด้วยการปั่นเยื่อนะคะ บางทีก็จะเป็นไม้จาก เป็นโรงงานใหญ่ๆที่เขาขยายพันธุ์ปั่นเยื่อไม้นะคะ จะไม่ค่อยเหมาะกับประเภทของบอนสีเท่าไม้ที่ได้นี่ออกมานี่คือจะแกนค่ะ แล้วก็จะเหลืองง่าย แล้วก็จะตายไปในที่สุด พวกนี้นี่คือไม้ปั่นเยื่อทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม้ที่ได้จากการผ่าหัวนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัว ก็จะประมาณนี้ค่ะ เติบโตได้ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ถึงจะโตได้เต็มที่ แต่ถ้าไม้ที่ได้จากการแยกหัวนะคะ แยกหัวบอนนะคะ แยกหน่อ ก็จะเติบโตไวนะคะ ใช้เวลาแค่1 เดือน ก็จะโตได้เต็มที่และเราสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ ตรงนี้ก็เป็นไม้ผ่าหัวนะคะ ไม้ผ่าหัวจะต้นประมาณนี้ค่ะ อายุประมาณ 1-2 เดือนก็จะยังได้เท่านี้อยู่ เพราะเขาจะเติบโตช้ามาก บางคนนี่คือ ซื้อไม้แต่ต้องการอยากจะรู้ว่ามีหัวหรือเปล่า ก็จะขอให้คนขายขุดดู พอขุดดูปั๊บแล้วเราซื้อมาตายค่ะ ไม่เหลือ ใช้เวลานานมากกว่าจะฟื้น ส่วนใหญ่จะตายนะคะ เพราะว่าหัวแล้วก็รากเขากระทบกระเทือนมาก บางคนซื้อมาเป็นไม้จอมนะคะ ไม้จอมนี่คือ คนขายจะตัดหัวออกไปเศษ3/4ของหัวบอนนะคะ ของหัวบอนสี ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยฟื้นค่ะ ถึงฟื้นนี่ก็คือแบบใช้เวลา 3-4 เดือนถึงจะฟื้น ตรงนี้เป็นไม้ปั่นเยื่อ ราคาก็ค่อนข้างถูกค่ะ ไม้ปั่นเยื่อ บางทีก็จะมาจากต่างประเทศ แต่ในเมืองไทยก็มีนะคะ บางที่เขาก็ทำกัน แต่การปั่นเยื่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมาะกับต้นกล้วยไม้มากกว่านะคะ กล้วยไม้นี่คือจะ กล้วยไม้ก็จะคือการปั่นเยื่อได้ดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นไม้นำเข้า ปั่นเยื่อมาเหมือนกัน ต้นนี้นี่ประมาณอายุ6 เดือนค่ะ ต้นนี้นี่4 เดือน ก็ยังไม่ยอมโตนะคะ เหมือนเขาผิดสภาพทางพันธุกรรมไป ลองเลือกดูดีๆนะคะ ไม้แยกหัวนะดีที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นไม้ผ่า ถ้าเป็นไม้ บอนนะคะ บอนสีที่มีการผ่าหัว อย่างน้อยต้องใช้เวลา3 เดือน ต้นเขาถึงจะพักฟื้นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี ตรงนี้เป็นผ่าหัวค่ะ แต่ถ้าเป็นหัวเลยอ่ะ เป็นหัวแบบมาเป็นลูกเลยอ่ะ ด้วยการแยกหัวแยกหน่อนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดี 1 เดือนเท่านั้นก็จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โตเป็นสาวแล้ว แต่ว่า เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าอยากสะสมบอนสี เลือกแบบไหนดี ด้วยการเพาะด้วยการแยกหน่อ หรือว่าด้วยการผ่าหัวหรือปั่นเยื่อ แต่ปั่นเยื่อกับไม้จอมนี่ไม่ค่อยแนะนำเลยนะคะ เพราะว่า มันจะตายง่าย แต่ถ้าเป็นแบบผ่าหัว หรือว่า แยกหน่อที่แบบมีหัวกลมๆมาด้วย อย่างนั้นคือโอเคค่ะ บอนสีเจริญเติบโตได้ง่าย ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ